ส่อง 3 ลุคเจ้าสาวของพระมหาเทวีเจ้าในงานพิเศษสมรส สวยปังปุริเย่มากแม่ เรียกได้ว่าชื่นมื่นสุดๆ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พระมหาเทวีเจ้าได้เข้าพิธีเสกสมรสกับเจ้าหลวงตูนแห่งเมืองทิพย์ท่ามกลางความอบอุ่น ทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ ในที่สุดก็มาถึงวันนี้สิ้นสุดการรอคอย ซึ่งทางด้านเพจวีนได้มีการเผยภาพบรรยากาศในงานแต่ง เผยให้เห็นเจ้าสาวในชุดแต่งงาน สวยสง่าสมตำแหน่ง ในชุดไทยสีชมพูสุดหวาน ในพิธีรดน้ำสังช่วงเช้า และมาอีกลุคกับชุดแต่งงานสีขาวสวยงามดุจเจ้าหญิง ในพิธีฉลองมงคลสมรสในช่วงสาย โดยมีแขกแห่งเมืองทิพย์มาร่วมแสดงความยินดีอย่างคับคั่ง ส่วนลุคสุดท้ายในปาร์ตี้ฉลองมงคลสมรสแม่หญิงลีเปลี่ยนมาใส่อีกหนึ่งลุคเป็นชุดแต่งงานแบบสั้น เพื่อความคล่องตัวในการร้องเต้น แถมแอบแซบที่ด้านหลังแหวกเว้าอวดแผ่นหลังอีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ